อะไหล่บางชิ้นในตัวเครื่องยนต์เองก็สามารถทำให้ลูกสูบติดได้เหมือนกัน เรามาลองดูกรณีนี้ ตัวนี้เป็นเลื่อย 5,800 นะครับ เวลาเราดึงไม่มีกำลังอัดเลย เราก็เลยทำการตรวจเช็คภายนอกกันก่อนว่ามันมีจุดไหนบ้างที่เสียหาย ต่อมาเราก็จะทำการถอดชิ้นส่วนต่างๆของตัวเครื่อง เพื่อว่าเราจะได้ตรวจเช็คภายในว่ามันมีความเสียหายตรงจุดไหนบ้าง ลูกแหวนมีสภาพเป็นแบบไหนที่ทำให้เครื่องไม่มีกำลังอัดถึงขนาดนี้ ดูสภาพเครื่องแล้วค่อนข้างที่จะสกปรกมากเลยนะครับ เสื้อสูบมีขีดร่องลึกยาว ลูกสูบมีรอยขีดทำให้แหวนติดอยู่กับร่องขยับไม่ได้เลย ถ้าเจอเคสลักษณะนี้ต้องผ่าล้างออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเศษอะไรไปฝังอยู่ในแข้งที่เราล้างออกไม่หมด ใครเห็นความผิดปกติตรงส่วนนี้บ้าง เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดู จะเห็นได้ว่าแหวนล็อกสลักที่คลิปมันงอๆมันจะหักไปหนึ่งตัวเห็นไหมตัวเนี้ยแหละน่าจะเป็นสาเหตุ เมื่อเราจะประกอบชุดเสื้อตัวใหม่เข้าไปเราจะทำการตัดไอ้ตัวงอๆนี้ทิ้งไปเลยนะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงในรอบหน้า บางครั้งงานซ่อมเราควรสังเกตและก็วิเคราะห์ความเสียหายที่เกิดขึ้นให้ได้ และทำการแก้ไขตั้งแต่เริ่มต้น เพราะว่าจะได้ป้องกันเครื่องเราไม่ให้มีความเสียหาย แล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานขึ้น